สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ฌกส อสมนะครับ ประกาศข่าวให้อสมทุกท่านทั่วประเทศทราบครับ รายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ประกาศจากสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยครับ ประกาศฉบับนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกสาม ทางสมาคมฌกสอสมแจ้งให้อสมทราบว่า ต่อไปนี้นะครับ อสมยังสามารถสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมได้นะครับ โดยไม่ต้องตรวจสุขภาพ ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์นะครับ และไม่ต้องจ่ายค่าสมัคร หนึ่งร้อย บาท สามารถ สมัครได้จนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก็คือก่อนหน้านี้สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ของอสมแห่งประเทศไทยครับ ได้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกสอง และก็ประกาศรับสมัครพี่น้องอสมเข้าไปเป็นสมาชิกฌกสนะครับ ก็แบบฟอร์มใบสมัครอยู่ที่รพสตนะครับ ก็สามารถสมัครได้ ซึ่งในการสมัครนั้น หก เดือนแรกนับตั้งแต่วันเปิดสมาคมเขาจะมีข้อบังคับบทเฉพาะการว่า หก เดือนแรกคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับจากก่อตั้งสมาคมนี่ สมัครได้โดยไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ และไม่ต้องเสียค่าสมัคร หนึ่งร้อย ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี่ครบกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หลังวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นมาจะต้องเสียค่าสมัคร หนึ่งร้อย และต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ทางสมาคมได้ไปขออนุญาตจาก นายทะเบียนของ นายทะเบียนเกี่ยวกับด้านสมาคมนะครับ ฌาปนกิจก็ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนให้ต่อ ต่อบทเฉพาะการออกไปได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนี่แหละครับ ก็ทำให้อสมยังสามารถสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมได้โดยไม่ต้องตรวจสุขภาพไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ และไม่ต้องจ่ายค่าสมัครอีกร้อยบาท ใช้หลักเกณฑ์นี้ได้จนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม นะครับ ข่าวนี้ก็มาประกาศมาถึงอสมทุกท่าน ท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับ ก็ติดต่อขอรับสมัครได้กับรพสตของท่านนะครับรพสตที่ท่านทำงานอยู่เขาก็จะก็จะมีแบบฟอร์ม มีใบ กรอกใบสมัครต่างๆให้ท่านนะครับ เขาก็จะส่งไปยังสมาคมให้ท่านนะครับ รายละเอียดติดต่อกับรพสตหรือท่านใดที่ทำงานกับอยู่กับโรงพยาบาลก็ติดต่อที่โรงพยาบาลนะครับ อสม หรือจะโทรถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ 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 เมื่อโทรติดแล้วก็กดหมายเลขภายใน หนึ่ง แปด หก สอง ห้า นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นประกาศฉบับแรกที่แจ้งมายังอสมทุกท่านครับ อันนี้เป็นประกาศฉบับที่สองนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ฌกสอสมแห่งประเทศไทยประกาศประชาสัมพันธ์มาถึง สมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยทุกท่านนะครับมีการขอเลื่อนจ่ายเงิน สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยขอเลื่อนการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากมีความจำเป็นต้องปรับปรุงระบบงานฌาปนกิจ ชาป้านะครับ ในวงเล็บชาป้า ตามระบบของธนาคารธกส จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันนะครับจากสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย ครับถ้าหากว่ามีข่าวเกี่ยวกับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสมแห่งประเทศไทยมายังอสมทุกท่านถ้ามีข่าวใหม่กว่านี้ก็จะนำมาเสนอเรื่อยๆ คอยติดตามได้ทางช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้เสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ